สวัสดีครับผมโปเองวันนี้โปจะพามาชมรถฝากขายจากเจ้าของขายเองนะครับ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดห้า Plus VG Turbo ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเลย เร่งแรงขับสบาย น่าซื้อน่าใช้มากครับ ตัวโป่งล้อเป็นโป่งล้อเดิมนะครับ มากับรถครอบกระจกมองข้างโครเมียมเดิมเลยครับ มือเปิดประตูโครเมียมครับ มีเบ้ารองมือเปิดสวยๆมาให้ด้วยเลย บันไดข้างนะครับ กระบะไลเนอร์มาพร้อมฝาปิด pop-up เปิดตรงได้เอียงได้ครับ กระบะท้ายใส่ของกันฝนได้สบายไม่ต้องหาซื้อใส่ครับผมมีมาให้แล้วคันนี้เลยเรียบร้อย มาดูภายในกันครับ คันนี้เป็นภายในสีดำนะครับผมเบาะดำ มีกระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า คันนี้มีปุ่มควบคุมความเร็ว Cruise Control มาด้วย ลดความเร็วขณะขับขี่เดินทางไกลครับ ลดความไม่ล้าสะดวกสบายเลยครับ มี Cruise Control เกียร์เป็นอัตโนมัติ มี Shift Lock ด้วย ปลดล็อกเกียร์ ว่างตอนจอดดับเครื่องได้ครับ เบรกมือแบบดึง เบาะหนังสีดำนะครับ พร้อมรูระบายแบบรถหรูเลยนะครับ ส่วนเบาะหลังก็เป็นสีดำครับ จะมีที่บริเวณพิงหลังมีรูระบายครับ ตรงกลางตัวเบาะหลังจะมีที่พักแขนแบบพับเก็บได้ครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อครับ ห้องเครื่องดูสะอาดนะครับผม ลูกค้าน่าจะดูแลดีครับผม แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับผม ลูกใหม่เลย ยางครับผมตัวยางล่องลึกดูยังใหม่อยู่เลยครับผมสภาพยางดูไม่เก่าเลยนะครับผม คันนี้เจ้าของฝากขายผ่านช่อง Carzone TH ครับลูกค้าสนใจรถ Mitsubishi คันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับผมโปรทิ้งการติดต่อที่ข้อความการติดต่อและราคาขายอยู่ที่ข้อความแล้วใต้สคริปต์ครับเปิดอ่านกันได้เลยครับผมสวัสดีครับ